คว้าตั๋วเรียบร้อย เปิดรายชื่อ หก ทีมผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทย รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยหลังผ่านการแข่งขันไปแล้ว สอง นัดในรอบแรก สี่ กลุ่มทำให้ถึงตอนนี้ได้แล้ว หก ชาติที่สามารถการันตีการผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้สำเร็จซึ่งทัพนักตบลูกยางสาวไทยที่สามารถเก็บชัยได้ทั้งสองนัดเก็บ หก คะแนนเต็มถือเป็นหนึ่งใน หก ชาติแรกที่สามารถการันตีผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมเช่นกัน สรุปทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า กลุ่ม เอ ไทยและเนเธอร์แลนด์ กลุ่ม บี อิตาลีและเบลเยียม กลุ่ม ซี บราซิล กลุ่ม ดี สหรัฐอเมริกาสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายจะเล่นในระบบน็อกเอาท์แข่งขันกันที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก กรุงเทพ ระหว่างวันที่ สอง สิงหาคม ถึง เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองอันดับโลกใหม่ วอลเลย์บอลหญิงไทย หลังเก็บชัย สอง นัดศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ตารางคะแนน สาวไทย วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า หลังผ่าน สอง เกม แพ้ในจุดนี้ กัปตันทีมสวีเดน เปิดใจเป็นรอง สาวไทยทำตกรอบชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า